สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์อีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ครับผมอยู่ที่บริเวณแถวๆอะไรนะแถวๆสนามบินสุวรรณภูมิเพราะว่าผมเดินทางมาที่ ECU Shop ครับเนื่องจากว่ามีนัดในเรื่องของการนำรถมา modify นะครับเพราะเนื่องจากว่าขับขี่มาประมาณปีนึงละรู้สึกได้เลยว่ามันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ต้องบอกกันว่าวันนี้จะมีในเรื่องของโปรโมชั่นดีๆของทาง ECU Shop ให้กับบรรดาสองล้อได้ดูกันนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยละกันนะครับและตอนนี้ครับผมอยู่ที่นี่เลยครับคนนี้เลยครับ
สวัสดีครับ
วินัยครับสวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้ว
ครับ
เราไม่เจอกันมาสองปีได้มั้ง
<laughs> ได้พี่กับอ่าคัน
ได้นะ
Sport Rider ของพี่ใช่ไหมพี่
ใช่ ยังอยู่นะเว้ย
ยังอยู่ใช่ไหมพี่
ยังอยู่ยังอยู่
แบบมีคันใหม่มาแล้ว
มาคันใหม่แล้วครับซึ่งวันนี้ครับรถที่ผมจะเอามาทำครับก็คือนี่ครับตัว Fortuner ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ ตัวนี้นะครับบอกก่อนนะครับว่าคันนี้ซื้อมานานแล้วล่ะแต่ว่าโอ้โหมันอืดเหลือเกิน มันขี่แล้วมันไม่ทันใจเลยก็เลยคิดว่าวันนี้จะเอามาเพิ่มสมรรถนะให้มันหน่อยหนึ่ง
ครับ
นะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่สามารถที่จะ modify กับเจ้า Fortuner ได้
ครับผม
อ่ะ เริ่มต้นก่อน เมื่อก่อนพี่ขับไอตัวเก่าอ่ะตัวเครื่อง สองพันห้าร้อย เครื่อง สามพัน
อ่าครับพี่
มันวิ่งดีกว่าเครื่องตัวนี้ว่ะอันนี้เราพูดตรงๆ
ถ้าพูดตรงๆนะเครื่องตัวเก่าวิ่งดีกว่าหนึ่งคือตัวเครื่องอ่าซีซีเยอะกว่า
อืมอืม อืม
สองตัวเทอร์โบเขาให้อ่า boost ก็คือ boost เทอร์โบ
ครับ
เยอะกว่า
อืม
ก็คือตัวเนี้ยด้วยความว่าหลักการเกี่ยวกับว่าเรื่องมลพิษไอเสียมาตรฐานยูโรโฟยูโรไฟอะไรพวกเนี้ย
ครับผม
มันบีบมาเขาก็เลยกลายเป็นว่าเขาปรับจูนมาค่อนข้าง บีบมานิดนึงมันก็เลยกลายเป็นว่าแรงม้าแรงบิดที่มันควรจะได้
อืม
กลับว่าไม่ได้ตรงนั้น อัตราเร่งมันก็เลยไม่ดีเท่าที่ควร
มัน ใช่ ใช่
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผม ถ้าถ้าพี่จอนเทียบตัวใหม่กับตัวเก่า
ครับ
ไซส์รถต่างกันพอสมควรเลยใช่ไหมพี่
อืมอืม
เรื่องน้ำหนักก็มีผลพี่
อ่าน้ำน้ำหนักต่อแรงม้าแรงม้าต่อน้ำหนัก
ครับ ใช่พี่น้ำหนักต่อแรงม้า
ครับผม
ครับ
ทีนี้พอพูดถึงปั๊บแน่นอน
อ่าพี่
ECU Shop ทำรถแข่งมาเยอะแยะ ก็เลยมีของเล่นโผล่ขึ้นมา
ใช่พี่ก็
มันคืออะไรบ้างที่จะทำให้เจ้า Fortuner ของพี่แรงขึ้นได้บ้าง
อ่าอย่าง ของพี่จอนวันนี้ที่จะติดตั้งก็คือเป็นกล่องตัว Ultra Boost
Ultra Boost
ใช่พี่
จริงๆตัว Ultra Boost ก็คือตัวที่เคยติดในตัว Sport Rider ป่ะ
อ่าตัว
เหมือนกันป่ะ
Sport Rider จะเป็นอีกตัวหนึ่ง
อืม
ตัวนั้นจะ Sport Rider พี่จอนจะเป็น กล่องคิ้วกับกล่อง Junior ก็คือ
เออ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 
จริงๆอ่ะหลักการมันคล้ายกันก็คือเป็นดันรางกับยกหัวฉีดเหมือนกันแต่เพียงตัวเนี้ยมันจะ
ครับผม อือหือ
ก็คือรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วล่ะอยู่ในใบเดียวแล้วก็
อืม
ปรับผ่านมือถือได้ ก็คือมีแอปพลิแอปพลิเคชันให้พี่สามารถดูมอนิเตอร์ได้
เหรอ
แล้วก็ปรับจูนเพิ่มรถจากที่
อืม
tuner เขาจูนไว้ให้ได้ด้วยอีก
จูนเองได้เลยว่างั้นดีกว่า
จูนเองได้เลยพี่ แล้วก็
โอเค
อ่ะอย่างณปัจจุบันพี่กล่องรุ่นใหม่เป็นเป็นปลั๊กตรงรุ่นแล้ว
อืมเป็น harness
ซึ่งก็คือตอบตอบโจทย์พี่จอเลย
แบบนี้ ครับเพราะเนื่องจากว่ารถเรายังไม่ขาดประกันเลย
อ่าใช่
เวลาที่เข้าศูนย์ก็สามารถชักดึงออกได้เลย
ใช่พี่
อันนี้คือตรงรุ่นเป็น plug and play เลย
ใช่ครับ ตรงรุ่น plug and play เสียบปลั๊กอย่างเดียว
อืม เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ
ครับ
มี D-Max นะครับตัวสี่
ครับ
เจ เจ มี D-Max หนึ่งจุดเก้า D-Max สามพัน มี Hilux ตัวเครื่อง เค ดี มี Revo จี ดี
ครับ
มี Titan Pajero มี Navara มี Colorado มี Hiace ก็คือรถตู้
รถตู้
ตัวนี้ได้หมด
ได้หมดพี่ ก็คือเอาง่ายๆ ในรถดีเซลเรามีเกือบทุกรุ่นเลย
อ่า
ครับ
โอเคนี่คือชุดสายที่สามารถที่จะจิ้มเสียบได้เลย
ใช่พี่
คือทางบ้านก็สามารถทำเองได้ด้วย
จริงจริงๆอ่ะถ้ารถเดิมอ่ะทางบ้านทำเองได้
หรือเปล่า
แต่คือผมแนะนำเข้ามาที่อ่าตัวแทน
อ่า หาหา dealer ดีกว่า
dealer ดีกว่า คือจะได้เรื่องอ่าเกี่ยวกับการติดตั้งที่มันได้มาตรฐานหน่อย
โอเค
ครับ
อันนี้คือสายตรงรุ่น
ครับ
ต่อไปตัว Ultra Boost
ครับ
สังเกตดูว่ามีอะ
ผมว่าแกะเลยดีกว่าพี่จะได้
เฮ้ยมันมีอะไรเท่ๆวะ Limited Only หนึ่งหกหนึ่งหก Set Edition คืออะไร
ก็คือตัวเนี้ยพี่มันเป็น อ่า Ultra Boost รุ่นครบรอบ สิบหก ปี
สิบหก ปีแห่งความหลัง
สิบ สิบหก ปีของ อี ซี ยู <laughs> ผมแกะให้ดูดีกว่ามัน
อ่าได้ได้มา
มันมันมันสะท้อนไหมพี่
ได้ได้เดี๋ยวพี่ช่วยอ่าโอเคเราเรื่องระเบิดเป็นเรื่องถนัดนะครับแกะดูแล้วครับเรียบร้อยครับ
ก็คือตัวเนี้ยมัน limited
อือหือ
limited อะไรบ้าง อ่าพี่
อ่ะเปิดดู
ในเซ็ต
ว้าไทเทมาเลยเว้ย
กล่องเป็นไทเทเนียม
เออสวยว่ะ
ครับ
นี่ฮะขออนุญาตหยิบเลยฮะ
อ่าพี่
นี่เฟี้ยวว่ะกล่องอ๋อมีมี run number ด้วยเหรอ
ใช่ครับ มีตัวเนี้ย limited ก็คือมีทั้งหมด หนึ่งพัน
สิบหก
หนึ่งพันหกร้อยสิบ
หนึ่งพันเหนือหนึ่งพันสิบหกหนึ่งพันหกร้อยสิบหกอ๋อ
พันหกร้อยสิบหกใบอ่าครับ
สิบหก สิบหกก็คือปีปีของการผลิต
ใช่ครับพี่
ที่เกิดกำเนิดของ อี ซี ยู Shop มาสิบหกปี
ถูกต้องครับพี่ แล้วก็
คันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่วะหกร้อยสิบเอ็ดเฮ้ยเลขสวยอ่าหกหนึ่งหนึ่ง
หกร้อยสิบเอ็ดอ่า <laughs> ครับ
โคตรสวยเลยนี่เฟี้ยวนะเฟี้ยวนะตัวนี้นะครับให้ดูกันนะฮะของแท้จะต้องมีซีลรับประกันนะครับยังไม่ขาดนะครับตัวนี้แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมอีก
ครับ แล้วก็ในเซ็ตก็จะมี อาร์ พี เอ อี ซี ยู
เพจ อี ซี ยู แกะเลย
สิบหกปี
อันนี้ก็จะเป็นเพจสิบหกปีแปะหลังรถได้
ครับ ใช่ครับ มีอ่ากาวสองหน้ามาให้เรียบร้อยเลย
โอเคสวยเลยครับเป็นไทเทนะครับ
ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น
อันนี้คือ
พวงกุญแจครับผม
พวงกุญแจ อี ซี ยู Shop เอาไว้เปิดเบียร์เปิดเหล้าได้
ใช่ครับพี่
โอ้โหเฟี้ยวครบถ้วน
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเซ็ต Ultra Boost ปกติจะไม่มีเลย
ใช่ครับ ถ้า Ultra Boost ปกติก็คือจะเป็นตัวนี้
อ๋อ
ก็คือ คุณคุณสมบัติจะเหมือนกัน
จะเป็นตัว อ่า
เพียงแต่ว่าตัวนี้ก็คือหน้าตาไม่เหมือน
หน้าตาไม่เหมือนกัน นี่อย่างนี้
แล้วก็หน้าตาในแอปก็จะแตกต่างกัน
ตัวธรรมดากี่ตังค์
ตัวธรรมดาเริ่มต้นอยู่ เก้าพันเก้าร้อย ครับพี่
อ่า ถ้าเป็นตัว Limited
ส่วนตัว Limited จะเริ่มต้นอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท
อืมหนึ่ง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 เก้าศูนย์ศูนย์
ครับ ใช่ครับ
โอเค ข้อดีของเขาคืออะไรบ้างกับตัว Ultra Boost
ก็คือตัว Ultra Boost มันเป็นกล่องเพิ่มแรงดันความเร็วกับ
อืม
อาจูนเพิ่ม boost ได้ แล้วก็จูนเพิ่มปริมาณน้ำมันได้
อือฮึ
คือพอเราเพิ่ม สาม ตัวนี้พี่มันได้ หนึ่งกำลังที่เพิ่มขึ้น
อ่าฮะ
อัตราเร่งดีขึ้น แรงม้าแรงบิดดีขึ้น
อืม
ก็คือพอแรงม้าแรงบิดดีขึ้นอ่ะด้วยน้ำหนักก็คืออย่างที่พี่จอนบอกว่าอัตราได้เปรียบเสียเปรียบแรงม้าต่อน้ำหนักอ่ะมันดีขึ้นแน่นอน
ครับผม อ่าฮะ
การขับขี่ดีขึ้นเร่งแซงง่ายขึ้น
อ่า
แล้วก็
เอาง่ายๆ
ผม
สรุปง่ายๆ คือแรงขึ้นแน่ๆ
แรงขึ้นแน่พี่
ขอคำเดียวว่าควันดำไหม
ไม่ดำครับ
ไม่ดำนะ
ใช่พี่
ทำไมถึงไม่ดำอ่ะในเมื่อคัน Fortuner เอ้ยคัน Sport Rider พี่ดำปี
ปัจจุบันพี่เราคือเราออกแบบมาก็คือทั้งตัวซอฟต์แวร์แล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์คือเอาให้มันเหมาะสมกับรถ standard เลย
ก็คือขับเข้าด่านไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาพี่
อ่าโอเค อย่างนี้ใช้เวลาติดตั้งนานไหมครับวินัย
ประมาณชั่วโมงครึ่งพี่รวมจูนเสร็จแล้ว
ประมาณชั่วโมงครึ่งรวมจูนเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
ฉะนั้นเดี๋ยวก็ฝากทาง tuner เขาเป็นคนทำไปแล้วกัน
ครับ
นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ วันนี้จริงๆแล้วไม่ได้มาพูดถึงคันนี้หรอก แต่เผอิญเผอิญนัดเอามาติดแล้วไปเจอกับด้านในเขาบอกว่ามีในเรื่องของโปรโมชั่นของกล่อง
<laughs>
อี ซี ยู Shop ที่เป็นของมอไซค์
ใช่พี่ เพิ่งเปิดเลยโปรนี้ใช่พี่
มันเป็นยังไง เพิ่งเปิดเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่า
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในเลยแล้วกันนะครับไปวินัยนำเลยครับ
ครับ
สองปีมาหามาหนหนึ่งฮะที่นี่ มามาบ่อยไม่ไหวครับ
ครับ
เดี๋ยวเสียตังค์
<laughs>
ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ความอลังการงานสร้างของ อี ซี ยู Shop สำนักงานใหญ่ฮะ วันนี้ขอบคุณน้องเหน่งด้วยนะครับ ช่วยถือกล้องให้ น่าจะต้องบอกว่าเมื่อยนะฮะ เมื่อยไหมอ๋อ โอเค โอเค โอ้กว้างใหญ่เหมือนเดิม เฮ้ย นี่มีแต่รถยามาฮ่านี่หว่า
ใช่พี่ยามาฮ่าล้วนเลย
ยามาฮ่าล้วนๆเลย อ๋อ
ต้องบอกว่าตัวแคมเปญนี้คือเป็นแคมเปญสำหรับลูกค้ายามาฮ่าเลย
หมายถึงว่ายามาฮ่าที่จอดอยู่นี้คือ เจ็ด รุ่น
เจ็ดรุ่นนี้
อ๋อ
ใช่ครับ
มี ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า
ครับพี่
มีอาร์ สิบห้า
สิบห้า
มี M slash
เอ็ม ที อ่าครับ
มีเอ็กซ์ เอส อาร์ มี Aerox
Aerox ครับพี่
มี ไอ้อะไรนะ
Exciter
Exciter แล้วก็มี
แล้วก็ฟิน
Fin ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
หมายถึงว่าอันนี้คือสามารถใส่ทั้ง เจ็ด รุ่นนี้ได้เลยเหรอ
ใช่พี่ก็คือเป็นกล่องที่เขาเรียกกันว่าอ่าชื่อมัน Full Stand X
เดี๋ยวนะ Full Stand Neck จริงๆ เราก็ขายมาในระดับหนึ่งแล้วนี่
ใช่พี่แต่คืออันนี้มันเป็นแคมเปญที่จัดร่วมกับ Yamaha ก็คือเป็นแคมเปญที่ว่า
อ๋อ
Full Stand X จากปกติมันราคา สี่พันห้าร้อย
ครับผม
แคมเปญนี้เหลือแค่ สามพัน
เหลือแค่ สามพัน
ใช่พี่สามพัน
โคตร
บาท
โคตรถูกเลยนะ
ใช่ครับ
ต้องบอกกันนะครับว่าไอ้กล่องตัวนี้มันคือกล่องที่เป็น full stand alone
ใช่พี่
ถอดกล่องเอาเก่าออก
เอากล่องใหม่เสียบได้เลยใช่ครับ
จิ้มเลย อ้าวแล้วอย่างนั้นใครเป็นคนจูนมา
ในรถเดิมเนี่ยพี่ เรามีไฟล์สตาร์ทอัพให้อยู่แล้ว
อืม
ก็คือเป็นไฟล์ที่ทางโรงงาน
อืม
ปรับจูนมาแล้วว่าไฟล์เนี้ยเหมาะสมแล้ว มี
หมายหมายถึงว่าทางบ้านซื้อไปแค่ถอดกล่องเก่าออกจิ้มใหม่เข้าไป
ถูกต้องพี่ ใช่ครับ
ซิ่งได้เลย
ซิ่งได้เลยพี่
อืม
ครับ
มันมีมันมีแบบคันไหนที่แบบสามารถจะมองเห็นหน้าตาได้ไหม
คันนี่ดีกว่าพี่
คันไหนคันไหน
X X X S R
เอ็ก เอ็นอาร์ โอเค พี่ก็มี เอ็ก เอ็น อาร์ เดี๋ยววันจันทร์หน้าจะไปรับแล้ว อ่า เปิดให้ดูคือคันนี้ติดตั้งไปหมดแล้ว
ใช่ครับพี่
จริงๆก็ติดหมดแล้วล่ะครับแต่ว่าคันนี้มันถอดง่ายสุดเอาง่ายๆอย่างนั้นดีกว่า อ่าโอเค
อ่านี่ครับ
อ๋อนี่ไงนี่คือหน้าตากล่องนะครับ ประมาณนี้
อันเนี้ย ต้องบอกก่อนว่าเฉพาะกิจ
อืม
คือกล่องมันผลิตไม่ทัน แล้วคือพี่พี่จอนมาพอดีก็เลยผมต้องโยนไฟล์ของ
อืม
เอ็ก เอส อาร์ ใส่ในกล่อง
ของ เอ็ม ที สิบห้า
เอ็ม ทีสิบห้า ก่อน
อ๋อหมายถึง เอ็ม ที สิบห้า ก็ใส่ได้เหรอ
ใส่ได้พี่
เออเหลือนะตอนนี้มันมีเจ็ดรุ่นแต่ยังขาด
ครับ
เอ็ม ที สิบห้าฉะนั้นจริงๆอ๋อโทษทีโอ้ขอโทษขอโทษมอง
อ๋อนี่นี่พี่ เอ็ม ที สิบห้า อยู่นี่
เอ็ม ที สิบห้า เป็น N slash คุณจะบ้าตายขอตบกระบาลทีนึง เอ็ม ที สิบห้า มีสามารถจะใส่กันได้แค่โยนไฟล์อย่างเดียว
ใช่ ใช่ อ๋อ ถ้าเวอร์ชั่นขายจริงๆอะแยกรุ่นเลยพี่
แยกรุ่นเลย
แยกเลย ตรงสติกเกอร์เนี้ยจะเป็นของใครของมันเลย
อ๋อโอเค
ใช่พี่ เนี่ยเดี๋ยวมีคันดูได้นะพี่
อืมขอขอดูหน่อยขอดูหน่อยดับเบิลยู
ดับเบิลยูอาร์
อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ไม่หรอกคือที่ที่อยากให้วินัยเปิดให้ดูเนี่ยคือทางบ้านเนี่ยที่แบบว่าซื้อรถเดิมๆอย่างเช่น
อ่า
ดับเบิลยู อาร์ เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเดิมๆมาวิ่งประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่เกิน
อ่าครับ
ใส่เข้าไปก็จะวิ่งดีกว่าเดิมอีก ห
เคย test มาวิ่งได้ ร้อยยี่สิบห้า พี่
นึ่งร้อยยี่สิบห้า
ใช่ครับ
จาก หนึ่งร้อยสิบแปด
จาก ร้อยสิบแปด
ขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้ว
ใช่ครับ
นี่คือกล่อง ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า นะครับ จะเห็นได้ว่าก็คือเป็นลักษณะคือถอดคือซ็อกเก็ตเนี่ยก็คือของเดิมเลย
ใช่ครับ
แล้วก็แค่ยัดเปลี่ยนกล่องเป็นกล่องของ ECU Shop แค่นี้เอง
ใช่ครับพี่
อ่าโอเคมีอีกหนึ่งรุ่นที่พี่สงสัย
ครับผม
ตอนนี้เป็น generation ของรถเล็กของทาง Yamaha เกือบหมด
อ่าครับพี่
ขาด เอ็น แม็กซ์ เว้ย มันมีเหตุผลไหม เอ็น แม็กซ์ เพราะว่าจริงๆในความรู้สึกพี่อ่ะ เอ็น แม็กซ์ กับ Aerox มันน่าจะคล้ายๆกัน ใช่ไหมใช่ไหม
อ่าครับพี่
แต่ว่าพี่มองว่าอาจจะเป็นเพราะว่า เอ็น แม็กซ์ เนี่ยมันมีในเรื่องของตัวกล่องที่เป็นฟังก์ชันเมนูกดตรงตรงนั้นไม่เหมือนกันป่ะ
อ่ามีส่วนพี่แล้วก็คืออย่างหนึ่งคือ
อือฮึ
ทางตรงตรงนี้ต้องต้องต้องแจ้งโดยตรงว่ายามาฮ่าเขาจัดรถมาก็คือเขาอยากให้ในแคมเปญมีรถสามรุ่นนี้
ครับผม อ๋อโอเค
ใช่ครับ
คือต้องบอกอย่างนี้ละกันว่าจริงๆแล้วเป็นการเขาเรียกว่ารวมร่วมมือร่วมใจกันระหว่างยามาฮ่าประเทศไทยไทยยามาฮ่ากับทาง
ครับ ครับผม
อี ซี ยู Shop
ใช่ครับพี่
แล้วก็จัดมาเฉพาะเจ็ดรุ่นนี้เท่านั้นโอ้
ใช่ครับผม
get ละ get ละ
ก็คือจริงๆเป็นรุ่นนำร่องแหละ
อืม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 
อนาคตอาจจะมีเพิ่มเติม
โอเคแต่ให้รู้ว่าจากเดิมที่ราคา
ครับ
สี่พันห้าร้อย เนี่ยเฉพาะตอนนี้ที่เป็นโปรคือเหลือ
ครับ
สามพัน บาทเท่านั้นเอง
ใช่ครับพี่
แล้วถึงวันไหนครับวินัย
ก็โปรเนี้ยถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมหกสี่
สามสิบเอ็ดมกราวันนี้วันที่สิบหกก็อีกเดือนครึ่ง
ใช่ครับผม
แค่นั้น
แค่นั้นพี่
แล้วก็ราคาก็ดีดกลับไปเป็น สี่พันห้าร้อย
ถูกต้องครับ
อ๋อโอเคฉะนั้นโปรนี้เป็นโปรของ ยามาฮ่า นะครับไม่ได้เป็นโปรที่แบบว่า
ครับ
อี ซี ยู ตั้งใจจะทำให้คนอื่นนะฮะเอาเป็นว่า ยามาฮ่า เขาจัดการให้แล้วกันนะครับ
ครับ
งั้นถามต่อ พอเริ่มต้นซื้อมาปั๊บไปซื้อกับ tuner ก็ได้
อ่าครับพี่
หรือว่าซื้อแล้วส่งไปรษณีย์ก็ได้
ครับ
เสียบปั๊บ แล้วไงต่ออ่ะ
ใช่พี่ กุญแจรถ
เปิดเปิดติดเลย
สตาร์ทติดเลยครับ
อ่า
อ่าพี่
โอเคเอาเอาละขอขอสตาร์ทนะครับ
ครับ
ติดเลย โอเคอันนี้มันเย็นนะฮะเพราะว่าอยู่ตรงนี้
อ่าครับ
คือติดเลย
ใช่ครับพี่
แล้วยังไงต่อหมายถึงว่าลูกค้าที่ซื้อไปจะทำอะไรกับมันได้บ้าง
ก็ อย่างที่ผมบอก
อ่า
มัน เล่นผ่านแอปพลิเคชันได้พี่คือ
อ่าไม่ไม่ดูรหัสไม่ดูรหัสเดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวเผื่อ
<laughs>
แอบแอบเมียเดี๋ยวเมียรู้รหัส วิธีการคือยังไง
อ่าวิธีการเดี๋ยวกล้องกล้องดูนี่ไหมพี่
มันจะต้อง มันเป็นบลูทูธถูกป่ะ
ใช่ครับมันเป็นบลูทูธพี่
ฉะนั้นก็คือเปิดบลูทูธที่เครื่องมือถือก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็ให้มัน connect กัน
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้มัน connect แล้ว
connect เรียบร้อยแล้วครับ
อ่า
สังเกตก็คือพอบิดคันเร่งปุ๊บ เปอร์เซ็นต์คันเร่งมันขึ้นแล้ว เห็นไหมพี่
throttle ขึ้นแล้วคือ ที พีเอส
อ่า ใช่ครับผม
อ่าโอเค
ในแอปทำอะไรได้บ้าง
ครับผม
หน้าแรกเป็นมอนิเตอร์พี่ก็คือโชว์ค่าต่างๆเดี๋ยวลองสตาร์ทดู
มามอนิเตอร์ อ่าสตาร์ทเครื่องอ่าโอเคมี
อ่ามีรอบเครื่องให้ดู
มีรอบเครื่องซึ่งอันนี้คือรอบเครื่องตรงตามกล่องเลยถูกป่ะ
ใช่ครับตรงตามกล่องเลยพี่
ขอขออนุญาตเบิ้ลทีนึงนะครับ
อ่าได้ครับ
ก็คือขึ้นนะเมื่อกี้เราเบิ้ลประมาณสี่พันกว่า
ใช่
อ่า โอเคขึ้นละ
ครับ
อ่าอันนี้อันดับแรกก่อนรอบเครื่องขึ้นแล้วยังไงต่ออีก
อ่ามี ฟังก์ชันก็คือ
อ่าฮะ
สามารถปรับจูนได้
ปรับจูนได้
ล็อกกันขโมยได้
เดี๋ยวนะขออ่าถืออย่างนี้แล้วกันมุมกล้องจะได้เห็นปรับจูนได้ทำยังไงครับพี่นายกดนี่ใช่ไหมอ่าขออนุญาตกดเองนะ
อ่าได้ อ่าพี่กดเข้าไปเลยพี่ ครับได้ครับ
กดปั๊บ
หน้าแรก calibrate พี่
calibrate
calibrate ทำอะไรได้บ้าง calibrate กรณีลูกค้าเปลี่ยนลิ้นมา
อืม
เราสามารถ calibrate อ่าสัญญาณลิ้นได้ ลิ้นเร่ง
อ๋อ ซึ่งซึ่งนี่คือค่า default ที่เขาทำมาให้เป็นสำหรับลิ้นเดิม
ใช่ ถูกต้องครับพี่
แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเพิ่มไซส์เป็น สามสอง สามสี่ ก็คือมาปรับตรงนี้ได้เลย
ครับ ใช่ครับพี่
อ่าโอเคครับ
เพิ่มรอบได้พี่
ฮะ
ปัจจุบันเปิดไว้ให้หมื่นสอง
อ๋อเหรอ
ล ลูกค้าอยากได้เพิ่มบวกได้เลย
เพิ่มรอบได้เลย
ใช่ครับ
หมื่นสองปั๊บก็เป็นหมื่นหมื่นสองพันหนึ่งร้อยอย่างนี้ได้เรื่อยๆเลย
ใช่ครับพี่ ใช่ครับพี่
อ๋อโอเค อ่านี่คือ
อ่า อันนี้ก็คือชด
ชดเชยชดเชยอ่าคันเร่ง
อ่าเป็น หน้าตารางจูนแล้วพี่
อ่าอันนี้หน้าตารางจูน
อ่า เดี๋ยวเราย้อนกลับมาครับ
อ่า back กลับมา หัว
จูนน้ำมันได้พี่
จูนน้ำมันได้จะเอาช่วงความเร็วอ่าช่วงรอบเท่าไหร่
รอบเครื่องใช่พี่
ดันได้เลย
ใช่ครับ อยากเพิ่มอยากลดเป็นเปอร์เซ็นต์
เกิดว่าหัวฉีดเราหนาไปแล้วก็ลดลงมาให้บางลงตรงนี้ได้เลย
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
อ่าโอเค
อ่า
เราไปกระดิกมันนิดหน่อยอ่ะโอ้มี เอ เอฟ โชว์ด้วย
<laughs> ใช่มี เอ เอฟ ให้ดูพี่
เออเจ๋งว่ะ
แล้วก็ เอ เอฟ เราดูได้ real time เลย
เป็น real time เลย
ใช่ครับพี่
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ wideband ก็ตาม
อ่าใช่พี่
อืมโอเคอันนี้ดีมากนะครับบอกเลยขออนุญาตเบิ้ลนิดนึงนะครับจะได้ดูว่ามันมัน
ครับ
real time จริงป่ะ อ่าโอเคมีบางๆหน่อยโอเค
ครับ ไฟจุดระเบิดพี่จูนได้เหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อผมผมตั้งเดินหอบไว้มันก็เลย
อ่าอ๋อตั้งเดินหอบได้ด้วย
<laughs> ใช่
อ๋อมีเมนูเดินหอบเลยเหรอเออเฟี้ยวว่ะสามพันบาทโคตรคุ้มเลยอ่ะต่อ
มีพี่ผมก็ อ่านี่พี่ ฟังก์ชันเดินหอบ นี่ไง เปิดเปิดไว้อยู่
<laughs> อ๋อ อ๋อเออเดินนิ่งแล้ว
<laughs> ผมก็ว่ามันรอบสั่น
อ่ะเดี๋ยวขอขอสมมุติว่าไอ้พวกแบบหอบหอบเยอะๆเหนื่อยหอบแดกขอสาม ขอสาม เออฮึบฮึบฮึบ
<laughs>
เนี่ยเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงเครื่องนะฮะ เงึบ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  เออใช้งานได้จริงว่ะถ้าเกิดว่าเบื่อก็ปิด
ใช่พี่
รอมันแป๊บหนึ่งมันก็จะจูนลิงก์กันศูนย์แล้วเครื่องเครื่องเดินนิ่งแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
เจ๋งว่ะ
ย้อนกลับไป
อ่ะ back กลับ อ่า อ่ากลับมา อันนี้
Compensate พี่ ชดเชย
ชดเชย
ชดเชยน้ำมัน ชดเชยไฟจุดระเบิดตามอุณหภูมิเครื่องยนต์
อืม
อย่างเช่นอาจเช้าสตาร์ทติดยากหรือว่าเช้าสตาร์ทมาปุ๊บเร่งไม่ได้ กรณีรถ
ชดเชยได้
ใช่พี่ ชดเชยได้เลย
อืม โอเคตรงนี้เจ๋งมาก คือทำเองได้ไม่ต้องไปพึ่ง tuner นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือคำนวณค่า
อ่า เป็น Analyze ก็คือโชว์พวกค่าต่าง
อ่า ก็เหมือนกับบนบน dyno เลย
ๆอ่าใช่พี่
อ่าโอเค อันนี้คือ throttle
ชด ชดเชยน้ำมันตอนเบิ้ลเครื่องใช่พี่
ตอนเปิดคันเร่งเปิดเปิดคันเร่งยังไงชดเชยได้หมด
ใช่ครับ
อันนี้คือค่า เอ เอฟ ตั้งเอาไว้ปลายเกียร์ถูกป่ะ
ใช่พี่
อ่าโอเค คือตอนนี้กำลังดูอย่างละเอียดนะฮะ อันนี้คือ
น้ำมันตอนสตาร์ท สตาร์ทติดยาก สตาร์ท
จะถมน้ำมันหรือจะน้ำมันบางอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ได้
จะถม ใช่ใช่พี่
โอเค โหมันละเอียดมากเลยนะ
ใช่ใช่พี่
เหมือนกับเปิด Data Log ของ ECU Shop เลยว่ะ
<laughs> ใช่ครับ
อันนี้คือ
ฟังก์ชันพิเศษอ่า
ล็อกรอบ
มีล็อกรอบได้พี่
ล็อกรอบออกตัว
อ่า อ่าผมสมมุติผมล็อกไว้เจ็ดพันรอบ
อ๋อ เจ็ดพันรอบ มันก็จะปึ๊บปึ๊บ อ่าโอเค
<laughs>
เฟี้ยวว่ะ ล็อกรอบตรงนี้คือเฉพาะตอนออกตัวถูกป่ะ
ใช่ใช่พี่ พอเราออกตัวไปปุ๊บล้อหมุนปุ๊บมันยกเลิกให้อัตโนมัติเลย ซึ่งเราตั้งได้พี่ว่าเราจะยกเลิกที่ความเร็วเท่าไหร่
อืม speed เท่าไหร่ก็ว่ากันไป
ใช่พี่
ซึ่งอันนี้ก็คือคนที่ตั้งเป็นก็อาจจะป้องกันในเรื่องการยกล้อได้
อ่าใช่ครับพี่
อ่า เมนูนี้เจ๋งมากเลยนะครับ โคตรเจ๋งเลย แล้วก็อ่าออกไปอ่าเดี๋ยวออกให้
อ่าย้อนกลับไปครับ
อันนี้คือ backfire ป่ะเนี่ย
อ่ามา
misfiring ป่ะ
ตั้งไอ้ดิจิตอลไอ้ล็อกรอบเมื่อกี้แหละพี่
ล็อกรอบอ๋อโทษทีอ่า
ใช่ครับ
โอเค
อ่ามี Data Log พี่
Data log
Data Log ดูค่าได้
ในการสตาร์ทครั้งเริ่มต้นถูกไหมหรือว่ายังไง หรือว่า reset
มันเก็บมันเก็บ real time ได้เลยพี่
อ๋อเก็บ real time เลย
ใช่พี่ แล้วก็คือสามารถอัพขึ้น cloud แล้วไปดูในคอมพิวเตอร์ได้อีก
อ๋อ คือ view log ดูได้ครบๆแล้วก็อัปโหลด
ใช่ใช่พี่
Data ขึ้นไป
ใช่ครับ
ว่าค่าของเราเป็นยังไงบ้าง
ครับ
นี่มันไม่ต่างกับการเป็น tuner นะเว้ยเนี่ย
ใช่พี่แล้วก็พี่
เออ เดี๋ยวมีเมนูย่อยอีกแน่ๆเลย มีอีกนะ
สำคัญ
อ่า คือ
ดูเมื่อกี้แล้วงง
ครับ
มี user manual ให้พี่
อ๋อ โหลดเข้าหน้า ECU Shop สอนเลยว่าคุณต้องทำยังไง
ใช่พี่ มี เป็นวิดีโอสอนเลยนะพี่
โอ้โห เฟี้ยวว่ะ โอเคเลย อ่า เสร็จสิ้น อ่า โอเค
อ่า
ออกเมนูมา
อ่าครับ
แล้วอย่างเงี้ย เมื่อกี้นี้เราบอกว่าจูนอันเนี้ย อันนี้คือเป็นถือว่าเป็นการจูนโหมดละเอียด แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เอาแล้วอะเราไม่เอา
อ่า เรา เราไม่เอาแล้ว อ่าพี่ย้อนกลับเข้าไปใหม่มีคำว่า default
อ๋อ default โอเค
คืนค่าเดิมได้เลย
ค่าเดิม คือเผอิญเผอิญมือบอลจูนแล้วเพี้ยนก็กลับเป็น default ได้อะกลับเป็น default อย่างนี้จบ
ใช่ครับ อ่าครับ
โอเค เออ เข้าท่าว่ะ ง่ายนะ
ง่ายพี่
แล้วอย่างเงี้ยวินัยปกติแล้วเอ่อ ECU Shop อาจจะทำเป็นลักษณะคือเขาเรียกว่าสองโหมด
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นสองโหมดได้ไหม
ได้พี่นี่ปรับโหมดตรงนี้ครับ ตัวนี้ถ้ารวมแล้วอะเท่ากับว่าสามโหมดพี่
สามโหมดคือโหมดธรรมดา
อ่าโหมดสต็อกก็คือรถ
สต็อกรถเดิม
รถเดิม
อ่า เปลี่ยนโหมดเป็น
เป็นโหมดเป็น อ่า Eco Street ก็คือเน้น
Eco Street
ขับใช้งาน
อ่า
แต่ก็วิ่งดีขึ้น
อ่า แล้วก็เป็น
อีกอันหนึ่งก็คือ Race Mode เลย
Race Mode ก็คือทั้งหมดเนี่ยเราเก็บข้อมูลเอาไว้ให้ลูกค้าแล้ว
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าจะจูนเพิ่มก็เข้า Race Mode ก็ได้ แล้วก็จูนเลย
ใช่พี่ ใช่ครับ
โห เฟี้ยวว่ะ
ครับ
ราคาเท่าไหร่นะขออีกที
สามพันบาทพี่
สามพัน บาทนะครับ เฉพาะโปรโมชั่นของทาง ยามาฮ่าเขาอ่ะเดี๋ยวดับก่อน เดี๋ยวเป็นลมตาย
ครับ
อย่างนี้คือ เวลาที่ซื้อกล่องไปปั๊บ
ครับผม
ในคู่มือจะมีบอกไหมว่าเราต้องดาวน์โหลดตรงนี้ยังไง
มีมีมีพี่ ในแพ็กเกจจะมีคู่มือบอกเลยว่า
อืม
ลูกค้าต้องทำขั้นตอนยังไงบ้างก็คือตั้งแต่อ่าดาวน์โหลดแอปยังไง
อ่า
วิธีการติดตั้งทำยังไงบ้าง
อ่า อ่า
แล้วก็คือเรียงมาเลยพี่ไม่ยาก
ไม่ยาก
ใช่ครับ
เอาท่าครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าปกติคือราคาเขาจะอยู่แค่ สี่พันห้าร้อย ก็ถือว่าถูกนะ
ครับ ครับ
เจอโปรของ ยามาฮ่า เขาจัดให้ เจ็ด รุ่นนี้เท่านั้นนะครับ เมื่อกี้นี้เพื่อนๆผมแอบเหลือไปเห็นมีขอ เอ็น แม็กซ์ มาไม่ยังไม่มีนะครับ
<laughs>
ก็จะมีเป็น ดับเบิลยู อาร์ มีเป็น อาร์ สิบห้า มีเป็น เอ็ม ที ศูนย์ อ่า เอ็ม ที สิบห้า
ครับ
มี เอ็กซ์ เอส อาร์ มี Aerox แล้วก็มี Exciter รวมถึง Fin ก็ถือว่าคนก็ใช้กันอยู่
ครับผม ใช่ใช่พี่
อืม จะซื้อได้ที่ไหนบ้าง
จะซื้อได้ที่ไหนบ้างก็คือเดี๋ยว ผมแนบลิงก์ไปให้พี่จอแล้วกันเป็น dealer หกสิบ สาขาที่รองรับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่สำนักงานใหญ่ อี ซี ยู Shop
อ่าสำนักงานใหญ่ที่สุวรรณภูมินะครับ
ที่นี่เลย
หรือว่าจะเอาเบอร์ฮอตไลน์ก็ได้
ครับ
เดี๋ยวทางน้องเหน่งเขาขึ้นให้ปืดๆเลย
ครับ
โทรศัพท์สั่งได้เลย
ใช่ครับพี่
แต่อย่างที่บอกคืออันนี้เป็นโปรร่วมกับทาง ยามาฮ่า
ครับ
มันมีวันหมดอายุนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือวันที่
สามสิบเอ็ด มกรานี้
สามสิบเอ็ด มกราคมครับ ฉะนั้นช่วงนี้จะปีใหม่แล้ว วันนี้ถ้าเกิดว่าใครหวยออกก็รีบๆซื้อเลยแค่ สามพัน บาทเองนะครับ
<laughs> ครับ
โอเค วันนี้ขอบคุณวินัยมากๆขอบคุณมากเลยครับครับผม
ครับผมครับ
เดี๋ยวจะเข้าไปดูรถตัวเองต่อแล้วว่าเขาทำยังไงต่อไปจะได้จูนเองได้บ้าง อ่ะ เดี๋ยววันนี้คงจะหมดแค่นี้ ไม่สิ เดี๋ยวเย็นนี้มีอีกไลฟ์หนึ่งฝากติดตามแล้วกัน
<laughs>
จะเป็นเรื่องอะไรคอยติดตามชมครับ
ครับ
วันนี้ผมแล้วก็ทีมงานของ อี ซี ยู Shop ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ